คลิปนี้เราไปชมบรรยากาศคลองโอ่งอ่างย่านสะพานหันนะครับก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยปี 2567 เนี่ยบรรยากาศเงียบเหงาซบเซามากไม่เหมือนสัก 2-3 ปีก่อนที่พัฒนาพื้นที่ตรงนี้มีขายของมีอะไรคึกคักเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าบรรยากาศปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO Planet นะครับตอนนี้ผมใช้รถไฟฟ้ามาที่สถานีสามยอดจะไปแถวคลองโอ่งอ่างนะครับ ไม่ได้มาแถวนี้นานจะเห็นว่าบริเวณนี้ก็ทำรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสายสีม่วงเนี่ยถนนปิดเหลือแค่ฝั่งละ1เลนเลยนะครับ แทบจะไม่เหลือทางรถวิ่งทางเดินเลยจะเดินไปได้หรือเปล่านะครับจะไปคลองโอ่งอ่างสถานีสามยอดในอนาคตก็จะเป็นสถานีร่วมของสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะครับก็น่าจะเปิดปี 71 หรือเปล่า ชอบอันนี้เป็นลายเส้นของตึกแถวเนี่ยนะครับจากงานบางกอกดีไซน์วีคเขาก็เอามาทำเป็นรั้วกั้นระหว่างทางเดินกับ เขตก่อสร้าง พอมีการก่อสร้างปิดการจราจรแถวนี้ก็เดินลำบากนะครับจะข้ามถนนทีโอ้ข้ามยากมาเลยผมก็เดินมาถึงตรง สะพานดำนะครับ ถนนเจริญกรุงนะครับ ถ้าทางขวาเนี่ยก็จะเป็น สมัยก่อนเรียกว่าสะพานเหล็กนะครับที่ คนยุค 80 90 ก็ต้องมาซื้ออะไร แผ่นซีดีกางเกงยีนเกมอะไรเครื่องเสียง แว่นตานาฬิกาต่างๆส่วนทางซ้ายมือนี่ก็เป็นโครงการใหม่นะครับที่เขาทำต่อไปนะครับตาม แนวคลองโอ่งอ่างนะครับ ซ้ายมือก็เป็นเขตพระนครขวามืออันนี้พอเลยถนนเจริญกรุงขวามือจะเป็นเขตป้อมปราบนะครับ ถ้าเป็นทางด้านล่างก็ขวามือจะเป็นเขตสัมพันธวงศ์ ซึ่งก็มีเรื่องดราม่านะครับที่คนบอกว่าโอ้โห พอเป็นยุคนี้คลองโอ่งอ่างไม่คึกคักเหมือนเดิมเลยแล้วก็มีคนเขามาบอกว่าที่ถ่ายมามันเป็น โครงการใหม่ทางด้านนี้นะครับไม่ใช่ ทางฝั่งที่เป็นสะพานเหล็กไปสะพานหันอันนู้นนะครับแต่ว่าตรงนู้นน่ะก็ไม่คึกคักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับดูฝั่งที่เขาทำใหม่ก่อนตรงเนี้ย ทางขวามือเขตป้อมปราบมันจะไม่มีถนน มีพื้นที่ออกมานะครับคลองเนี่ยจะติดกับบ้านเรือนเลยแทบจะไม่มีทางเดินนะครับส่วนทางซ้ายมือมันก็ ไม่ได้เป็นอาคารตึกแถวหันหน้าเข้าแบบทางสะพานเหล็กสะพานหันตรงนั้นนะครับ แล้วดูคลองมันก็จะแคบๆเนาะก็ไม่รู้ว่า ตามแผนพัฒนาแล้วมันจะ เขาจะทำเป็นอะไรมีตลาดนัดมีอะไรเกิดขึ้นมาเหมือนฝั่งนู้นหรือเปล่านะครับ เดินมานิดนึงก็ถึง ที่ตัดกับ เรียกว่าถนนหลวงนะครับเป็นถนนวันเวย์เข้ามาแล้วก็ ข้างหน้าก็จะตัดกับถนนมหาชัยตรงเขาเรียกอะไรสมัยก่อน แยกเรือนจำนะครับแล้วก็เขาจะเขียนว่าคลองรอบกรุงใช่ไหมก็คือคลองโอ่งอ่างก็ข้ามถนนมาถ้าตรงไปมันก็จะไปตัดกับถนนบำรุงเมืองนะครับก็ดู ไม่ค่อยมี <laughs> อะไรนะครับไม่รู้ว่า ทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงก็ดูไม่ค่อยมีอะไรไม่น่าตื่นเต้นเลย นี้เราจะเดินกลับไปตรงย่านสะพานเหล็กนะครับที่ 2-3 ปีก่อนเรามาถ่ายที่ ผู้ว่าชุดเก่าเขา ปรับปรุงพื้นที่ใหม่แล้วก็มีกิจกรรมนะครับตรงนี้มีขายของแล้วก็มี เข้าคิวอะไรนะพายเรือคายักใช่ไหม ก็ทางทีมงานใหม่เขาก็อธิบายว่าคือแบบประมาณว่าไม่อยากจะให้ งบประมาณมันไปจมอยู่กับการโปรโมท อีเวนต์ต่างๆนะครับสถานที่ต่างๆเนี่ยมันต้องสามารถอยู่ได้ด้วย ตัวของมันเอง อะไรประมาณนี้ใช่ปะเรานึกถึงเอเชียทีคหรือว่าจอร์จแฟร์นะซึ่งเขาก็ยังมีนักท่องเที่ยวมากมายทุกวันเขาทำไงเราก็ต้องคอยดูอันนี้ภาพ street art ของเอสินนะครับก็ยัง สวยงามอยู่แต่ว่า ถัดไปเนี่ยน่าจะเป็นโบนัส TMC ใช่ไหมลายเส้นๆแบบนี้ หรือว่าของกลุ่ม Happening โอเคนะครับมันก็เข้าใจได้แต่ว่าเห็นมัน พังแบบนี้ก็ดูแล้วน่าเสียดายมากอันนี้เป็น สะพานหันในอดีตนะครับ สร้างเป็นตึกแบบยุโรปถ้าอยากจะไปดูต้องไปดูที่เมืองมัลลิกานะครับกาญจนบุรี อีกฝั่งหนึ่งของคลองนะครับก็ยังพอมองเห็นนะครับคือมันไม่น่าจะเงียบเหงาอะไรขนาดนี้นะครับ วันที่ผมมานี่ก็เป็นวันศุกร์นะครับบ่าย 4 โมงกว่า 5 โมงเย็นแล้ว ก็ เขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้คึกคักอะไรมากกว่านี้นะครับพอดึกกว่านี้ ไม่รู้ว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย ไฟอะไรตรงนี้เขาก็ยังมี เปิดกันคึกคักหรือเปล่านะครับนี่ข้าม ถนนที่เป็นมาจากเยาวราชนะครับแล้วข้ามมาฝั่งนี้เขาเรียกว่าสะพานหัน ขวามือก็มาจากพาหุรัตน์นะครับเขตพระนครเป็นย่านคนอินเดียซ้ายมือก็จะเป็นย่านคนจีนที่จะไปสำเพ็งอันนี้ก็เป็น ฝาท่อลายศิลป์นะครับ ตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเราก็ทำคลิปมาตามล่าฝาท่อแรกๆก็มีอยู่5อันนะครับตรงนี้ก็เป็น ตรงกลางนะครับที่เป็นสะพานหันเก่า 2-3 ปีก่อนก็จะเป็น center เป็น ที่ตั้งเวทีนะครับเวลามีอีเวนต์ต่างๆตรงนู้นก็จะเป็น น้องมาดีนะครับ street art ผลงานของ Alex Face นะครับ ก็ยังอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันวาดจากตึกไอ้ตรงเมื่อกี้มันวาดจาก ไม้อะไรมันก็ดูไม่ถาวรบรรยากาศแถวนี้ผมนึกถึง MV เพลงหนึ่งของโคเพนะยอดวิวเท่าไหร่ 2,000 กว่าล้านเลยนะที่เขาไปถ่ายที่อินเดีย ฝั่งชุมชนชาวจีนนะครับ เขตสัมพันธวงศ์ซอยนี้ก็จะเป็นซอยอาม่าเซลฟี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นอาม่าคาเฟ่นะครับ เราก็เคยมาทำคลิปผมก็เคยมานอนด้วย คนก็ชอบมาหาอะไรกินนะครับ ตรงสะพานหันนะ อาหารอร่อยเยอะ ผมก็เลือกร้านนี้ละกันชอบอะไรแบบไต้หวันไต้หวันนะครับ อิงทีเฮาส์จริงๆนั่งริมคลองเนี่ยบรรยากาศมันก็ใช้ได้นะครับ เวลาแดดร่มลมตกเนี่ย แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ค่อยคึกคักเหมือนสมัยก่อนหนึ่งที่อีเวนต์เยอะๆ 2-3 ปีก่อนโอ้โหก็มีขายทั้งอาหาร ไทยอาหารจีนอาหารอินเดียนะครับ ยาวเลยนะครับ ตอนนี้ ก็คง ไม่ได้เยอะไปกว่านี้นะครับ กลางค่ำกลางคืนเสาร์อาทิตย์ ผมก็จะเดินกลับบ้านนะครับ ก็ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศสวนลอยฟ้า เจ้าพระยาสกายพาร์คนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็คล้ายๆกันนะครับ ค่อนข้าง เงียบเหงาไม่ค่อยคึกคักเหมือนตอนที่เขาเปิดใหม่ๆนะครับ ก็นำมาให้ชมกันนะครับ บรรยากาศนะปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้าง ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะคิดเห็นเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม BOO Planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ